ครับ ครับ สวัสดีครับ กลับเข้าสู่รายงานข่าวอีกครั้งหนึ่งครับ ผมสาธิตกีกุลครับ
ผมสรยุทธ์ครับ
ก็วันนี้เรามาดูข่าวกันนะครับวันนี้ผีฟอร์มเทพปล้นถอดใจโอ้เราไม่เอาครับวันนี้ วันนี้เราจะมีรายงานสดโฟนอินมาจากสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ครับ คุณสรยุทธ์ใครครับ
มีข่าวเด็กไทยครับ ซื่อ ให้ ให้โครงการของประเทศไทยเราครับ เป็นโครงการโอลิมปิกครับ
อืม โอลิมปิกแล้วครับ
คว้ามาหนึ่งเหรียญทองครับ
เกี่ยว โอ้โห
เด็กจากมหครับ
โอ้ยมอมีมีข่าวใหม่ครับ คุณสรยุทธ์ครับ เป็นโครงการที่ดีมากครับ เป็นโครงการปรับปรุงสถานีรถไฟที่ขอนแก่นครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่สำนักข่าวที่ขอนแก่นครับ โดย โดยเป็นเจ้าของโครงการครับ คุณเดชวัฒน์ครับ ตัดภาพไปที่ขอนแก่นครับผม ครับ สวัสดีครับ คุณเดชวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ได้ยินชัดไหมครับ
อ๋อได้ยินครับ ได้ยินครับผม
ครับผมครับ เชิญครับ คุณเดชวัฒน์ครับ
ครับตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับผมก็เข้าสู่การรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมการปรับปรุงสถานีสถานีรถไฟของขอนแก่นนะครับผม อันนี้ก็เป็น scoreboard ของเราที่จะแสดงนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ รีซอร์นะครับที่เดินทางมา
ไม่ใช่ครับ
ประเทศไทย ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ครับครับได้ยินครับผม
พี่เขามีคำถามถามไหมครับผม
ก็โครงการเป็นโครงการลักษณะไหนครับ คุณเดชวัฒน์ครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นโครงการเกี่ยวกับการออกแบบเกี่ยวกับชุมชนนะครับ โดยการใช้เมืองเป็นหลักนะครับ
คุณคุณเตชวัฒน์ครับ
อ๋อ
ครับผมครับผม
โครงการทุนส่งในนาม เอฟ เอส ที เอ หรือ โอ ดับเบิลยู เอ็น ครับ
อ๋อ เรื่องนี้มันเป็นกฎของ ซี ดับเบิลยู ซี นะครับ ซี ดับเบิลยู ซี แล้วก็เข้าข่ายของ N เอ็น พี เอฟ แล้วก็ อย.ด้วย
แล้วมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันห้าร้อย ครับ ที่มีคนร้องเรียนมาครับว่าสถานีรถไฟนี้สร้างความผิดพลาดนะครับ คุณจะมีมีข้อ อะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเรื่องนี้ผมจะต้องเออต้องมีการถามของผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องก็จะเป็นสสฝ่ายรัฐบาล แล้วก็เออกลุ่มกลุ่มคนเสื้อแดงครับคนเสื้อแดง
คุณเตชวัฒน์ครับที่ดินแดงเป็นที่ดินสัมปทานซ้อนทับของชาวบ้านครับที่มีมาร้องเรียน
เมื่อจะเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องถูกต้องครับมันมีที่ดินที่เป็นของชาวบ้านแล้วก็ของชาวเมืองแต่ว่าเราใช้การขีดขีดเส้นครอบแล้วก็เอามาที่ดินมาใช้ครับ
ผู้ผู้นำชุมชนก็มาครับ
ผู้นำชุมชนก็มาครับอยู่ที่โซนนั้นครับ
อ๋อวัดสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ผู้นำชุมชนด้วย
ถามผู้ที่ผู้นำชุมชนครับ
อ๋อลงมานะ ลงมาลงมา
คุณชูวิทย์ครับ คุณคิดยังไงกับ
ชูวิทย์ครับชูชูวิทย์ครับ
คิดยังไงกับรถไฟที่มาใหม่ครับที่จะมา
เป็นชูวิทย์ด้วย
ชูวิทย์
ชูวิทย์ครับ
สัมภาษณ์ชูวิทย์ก่อน
คุณคิดยังไงครับ
คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ครับ ไม่ต้องกลัวความผิดครับ คุณไม่ทำอะไรผิดครับ คุณตอบประชาชนไปตรงๆเลยครับ
สำหรับรถไฟที่จะมา
ผมไม่ตอบ
โอ้คุณชูวิทย์หงุดหงิดครับหนีออกจากสถานีไปแล้วครับสถานีอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาจริงนะจัง จริงนะ แต่เข้าข่าวครับแต่เข้าข่าว
ก็ สลับสลับ
ข่าวดาราข่าวดารา
สลับเรื่องของชาวบ้านเราจะติดต่ออีกครั้งหนึ่งครับ
พอเดินแบบยัง
พักสักครู่ครับเรามาพบใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ